สวัสดีครับ ร้าน PARINDRA.COM นะครับ วันนี้ มารีวิวตัว Zippo แท้นะครับ เป็นตัว Brass Amor Case นะครับ สีทองเหลืองนะครับ เกราะหนานะครับ คำว่า Amor Armor เนี่ยนะครับ ก็หมายถึงเกราะนะครับ มันก็จะแตกต่างจากตัวธรรมดาก็คือว่าจะหนา Body Case ตัวเคสนะครับ จะหนากว่า ปกติตัวปกติ 1.5 เท่านะครับ ซึ่งตัวนี้สวยงามมากนะครับ เป็นสีทองอร่าม ครับ น้ำหนักก็จะเยอะกว่าปกตินะครับ ผลิตปี 2015 ครับ สวยงามนะครับ น่าพกพาดูเรียบหรูดีนะครับ เสียงเพราะมากนะครับ ขอบคุณครับ